ฮะใกล้จุดที่เราให้โครงไก่ไปก่อนหน้านี้โอ้โหดีไม่งับแข้งงับขาเจ้าหน้าที่นะฮะ
อ๋อ อ๋อ มากินเหรอ โอ้ตายๆๆๆทำอะไรนั่นน่ะ
ทีมกู้ภัยฮะรีบกระโดดฮะจับหางฮะและช่วยกันนี่แหละฮะดึงมันขึ้นมานะใช้เวลากว่าชั่วโมงก็สามารถนะควบคุมตัวมันได้สำเร็จนะฮะวัดความยาว
โถ ทำเสีย หนูไม่ใช่จระเข้ตัวหนึ่งแล้ว <chuckles>
<laughs> นี่น้องหมานี่เอาทีนี้เข้ามาใกล้ทีเมื่อกี้ไม่มา
เออ
พอโดนจับปุ๊บนะฮะมัดปากมัดตัวจระเข้เรียบร้อยน้องหมาถึงมาฮะตัวนี้ยาวประมาณเกือบ2
ค่ะ
เมตรนะฮะน้ำหนักเกือบ100 กิโลกรัมนะครับแล้วเจ้าหน้าที่จับได้แบบนี้ครับก็เตรียมส่งฮะไปที่ประมงน้ำจืดจังหวัดนครสวรรค์นะครับให้ตรวจสอบหน่อย
อืม
ว่าเป็นจระเข้ของใครแต่เบื้องต้นคาดการณ์ว่าตัวนี้น่าจะหลุดนะฮะมาจากบ่อที่ชาวบ้านแอบเลี้ยงไว้พอฝนตกใช่ไหมน้ำมันเจิ่นองอ่ะมันน้ำล้นบ่อมันน่าจะลอยออกมาเนี่ยแต่ตอนนี้ก็จับได้แล้วสบายใจแล้ว
อา ใช่ อาสบายใจแล้ว
แล้วพี่ที่คนที่จะไปหาหอยตอนนี้ไปหาได้แล้วนะ
อา สบายใจได้แล้วค่ะหาหอยได้แล้วใครเลี้ยงจระเข้ไว้นะก็ดูกรงให้ดีอย่าให้มันหลุดแล้วกันอันตรายกับคนอื่นค่ะ
สบายใจได้แล้วนะฮะ ครับ